ย่านเพิ่นย่านคน
<laughs> ย่านคนวันนี้
บอกไปเบิ่งดูว่าซั่น
<laughs> โอ้เสียเสีย มีมะพร้าวมะเลียนมีเวิด มีแก้วพร้อมนี่ นี่แหละครับของที่เราไปซื้อรถไทยมานะครับผม เนี่ยก็สิ ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ จะพาน้องส้มไป ซื้อของรถไทยครับผม ย่างกำลังย่างไปนะครับ <laughs> เบิ่งคุณ อุ้มกันย่างไปแล้ว
Okay.
พาน้องส้มไปซื้อของรถไทยครับ รถไทยเขามามื้อนี้นะครับผม ไปติดตามรับชมตอนเราซื้อของรถไทยกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็มาฮอดแล้วนะครับผมมาฮอดรถไทยเฮาแล้วนะครับกำลังลงของอยู่นะครับผม
ย่านเพิ่นย่านคน
<laughs> ย่านคนวะนี่ ย่านคนวะ
ย่านไปเบิดแล้วโลด ไปเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังหั่นเด้อ
นี่เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยัง
บอกไปเบิ่งดูว่าซั่น
<laughs> โอ้เสียเสีย ไป เรียกซื้อของรถไทยกันเลยนะครับผม บัดนี้ เพิ่นสงสัย
เอ้ยแต่มันขี้ย้านเด้ ว่าสิว่าให้ย้านบ่ได้ย้านไปเบิด เบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่นน่ะ
<laughs> เบิ่งนวลผู้ใดหั่นติ
ทอม เอามาเรียน หือ ไอ้ทอม
ครับผมไปเรียกซื้อของรถไทยกันเลยนะครับผมบัดนี้
เอาไปใส่ละคุณ
นี่แหละครับผมของไทยบ้านเฮา มีมะพร้าวมะเลียนมีเวิด มีแก้วพร้อมนี่ ขิงข่าตะไคร้ครับมีเวิดทุกอย่าง คุณนะ มื้อนี้ ผักหอมครับเป็นผักเป็นหอมเป็น ช้อปปิ้งครับมื้อนี้มาช้อปปิ้ง พริก บักม่วง ขนมนะครับมีเบิดทุกอย่าง แหนมส่งแหนมส้ม สุดต้ม
ม่วงกับมี พี่นะเอาคู่กับปลาดุกพี่นะ15,000ขายอ่ะ
นี่แหละครับมันก็มาจังซี่แหละครับผมมันก็จะมาว่างเราก็สิเรียกซื้อนะครับผม ครับผมไปรอเบิ่งกันเลยว่า แม่น้องส้มได้หยังมาแหน่นะครับผม ครับผมก็สวัสดีเทื่อหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับของที่เราไปซื้อรถไทยมานะครับผม เนี่ยก็สิ มีตะไคร้เอาตะไคร้มานำนะครับผมตะไคร้กับปูดองนะครับเอาปูดองมาจากไทยเฮานะครับ นี่ก็น้ำไตปลานะครับ ก็คร่าวๆนะครับก็มีดูซ้ำนี่นะครับผม หมกม่วงแก้วบองนะครับอันนี้แก้วบองแก้วบองนะครับผม
นักสำรวจ
นี่นะครับของรวมๆเฮาก็ใส่ไปเบิดมื้อนี้ใส่เงินไปเบิด300,000จักหมื่น
140,000
140,000นะครับ
7,000
7,000 วอนนะครับผม
วอน
มันเป็นเงินไทยก็สิอยู่ที่ประมาณ
3,000
3,000 3,000 บ่ 3,000 4,000 บ่
3,000 กว่า
3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะครับผม
นี่
ก็ได้นี่นะครับอันนี้เพิ่นก็แถมให้ดอกนี่
นี่จ้าที่เด็ดเฮาอันบักม่วง
อันนี้เพิ่นแถมให้ครับผม
อันนี้ของแท้
ของแถมเพิ่นครับ อันนี้นะครับของเฮาก็ได้มานะครับผมเอาไว้จะกิน หลายๆมื้อนะครับผม
น้องส้มบ่สนใจเฮาเลยเป็นหยังตีบ่มีของเพิ่น
บ่มีของเพิ่น
พี่บัดนี้พี่มานั่งอยู่พี่
<laughs> บ่มีของเพิ่นเนี่ย
บ่พี่ของเพิ่นบ่ได้มาสนใจเลย ว้าย